เฮ้ยหวีนวัตกรรมปะควันขึ้นอะคุณนะเห็นควันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะนี่คือหวีทรีทเมนต์ของฟูลีทุกคนขออนุญาตแกะผมเลย ควันที่ขึ้นมาเนี่ยมันคือเซรั่มบำรุงผมนี่ใครที่แบบว่าผมขาดร่วง ไม่มีเวลาไปทำทรีทเมนต์ไม่มีเวลาไปร้านโอ้โหบอกเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เลยไอ้ควันเมื่อกี้นะคะ มันคือเจ้าตัวนี้ค่ะ คือเซรั่มที่ทางฟูลีเนี่ยเขาให้มานี่ ซึ่งมันจะช่วยบำรุงผมของเราจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขามีโหมดที่หวีนวดผ่อนคลายใครที่แบบว่าเฮ้ยชอบนวดอะนวดหัวนานๆคือสบายมากอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเลยนะคะเขามีให้ถึงสามโหมดเลยนะโหมดแรกเนี่ยแสงก็จะเป็นสีขาวแบบนี้แปลว่ามันคือโหมดการสั่นแบบนวดผมเรียบลื่นส่วนโหมดที่สองนะคะพอเรากดหนึ่งครั้งมันก็จะกลายเป็นสีเขียวอันนี้คือโหมดนวดผ่อนคลายแล้วก็จะเน้นแบบว่าเน้นนวดเลยชอบมากๆเลยอะกลายเป็นว่าติดไปแล้วอะดูความสั่นดูความสั่นเห็นผมกระเพื่อมปะสู้ๆได้และอีกโหมดหนึ่งนะคะ เรากดปั๊บแสงไฟก็จะหายไปทีเนี้ยเราจะมาเน้นกันที่นี้เซรั่มบำรุงมาเลยค่ะ เราเน้นแบบว่าหวีเพื่ออัดเซรั่มบำรุงเข้าไป หรือว่าเราจะใช้พร้อมกับการสั่นเราก็ทำได้ทุกคนมันก็จะแบบผมเรียบลื่นเรียบตรงไปพร้อมกับการบำรุงปะมันเลิศมันเลิศมันปัง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่เปิดเซรั่มบำรุงด้วยเนี่ยมันก็จะดับไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ ถือว่าเป็นการปิดเครื่องนี้นะคะเขาก็จะมีแบตเตอรี่ให้เราอยู่ถึง หนึ่งพัน มิลลิแอมนะคะถ้าใช้ต่อเนื่องจริงๆคือใช้ได้ประมาณ หนึ่งร้อย นาทีเลย แล้วเวลาเราจะเก็บนะคะเขาก็จะมีที่เก็บมาให้เราแบบนี้ด้วยเขาก็จะเป็นแม่เหล็กจุบเข้าไปอย่างนี้เลย การชาร์จนะคะก็ไม่ยากเลย ก็จะใช้เป็นสาย Type C นะคะ ซึ่งเขาจะมีสาย ยู เอส บี to Type C มาให้เราด้วยภายในกล่องนะคะเขาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะไม่เข้าใจแล้วก็จะใช้ไม่เป็นนะคะ บอกเลยใช้ง่ายมากๆมานั่งทำแบบนี้บ่อยๆเอาจริงๆมันคือการผ่อนคลายจริงๆทุกคนใครที่สนใจนะคะก็สามารถกดตะกร้าได้เลย สิบแปด เก้าไว้ให้แล้วกดตะกร้าจะคลิปซิมนะคะ ได้ของแท้แน่นอนส่งตรงจากบริษัทเลยค่ะ